เขามาบอกปู่เนี่ยกี่งวดแล้วครับผม
สอง
เข้าทั้งสองงวดเลยเหรอครับ
เขาศูนย์แล้วกันสามสองอันนะ อันนี้แม่ลูกอ่อนนี่แหละนะแต่ว่า
ครับ
เด็กน้อยบอกเนี่ยแม่กับพ่อพามา
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์กับสามสองใช่ไหมครับ
เออเออเนี่ย
ติดกันเนี่ยครับ
มันบอกเขามา
บ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปอยีไตนะครับเนาะครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดโพคำนะครับผมวันนี้จะมาตามแนวทาง ผีแม่ลูกอ่อนนะครับสิครับนะหลังจากที่ต่องวดกันไปเนาะลูกชายของผีแม่ลูกอ่อนนะครับมาบอกปู่นะรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับครับวันนี้เราจะมาย้ำโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับ แนวทาง งวดประจำวันที่สิบหกนะครับสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแนวทางของผีแม่ลูกอ่อนจะเป็นตัวไหนนะครับก่อนที่ปู่จะจัดงานบวงสรวงเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงนะครับสี่ครับ โอเคครับใกล้วันแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามนะครับแนวทางเกี่ยวกับ ตัวเลขผีแม่ลูกอ่อนนะครับ ว่าจะมีตัวไหนนะครับผมไปเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม โอ้
สิมาหลายติปู่
วัน เมื่อคืน
ปีมา
เมื่อคืนวันโกนเป็นไงครับปู่ครับ เขามาไหมครับปู่ครับ
มันว่า มาเต็ม
โอ้
หอบมันหอบนี่ หอบสิ่งของมา
อ
นมัสการ
แป
ืม
ค่ะปู่
ลกแปลกอยู่เด้พวกอันหนึ่ง แปลกอยู่
ครับ
ให้เด็กน้อยมาบอก มาบอกเลข
ให้ลูกเหรอครับปู่
ให้เด็กน้อยจะเป็นลูกเขาบ่ลูก ซุ้มเป็นหัวจุกๆนะ เด็กน้อยน้อยนะ
อันอันอันนี้ใช่ผีแม่ลูกอ่อนไหมครับปู่
ผีมา
จักมันมันลูกอ่อนพ่อกันจักมันลูกผู้ใดไอ้ว่ามามันกันเลย
ครับ
มานำกัน
มาน้ำกันเบิด
มาเมื่อคืนนี้เหรอครับ
มือสิบสามคำที่ผ่านมา มาเว้า เรื่องบุญนี่แหละ
บุญอะไรครับปู่
บุญสู้คนเขาเนี่ยแหละ
วันไหนครับปู่ครับ
เริ่มแต่วันที่หนึ่งธันวาฮอดวันที่สิบห้าธันวา
จะมีงานเหรอครับ
จะมีงาน
ค่ะ เอฟ ซี ก็มารวมบุญได้เนาะจ้ะเนาะ
ก็เลย
อืม
สิว่าเขาบอกเลขกับบ่แม่นเขาเขียนให้เลยไหม เลขกระดาษให้เลย
ครับ
เจ็ดสามเจ็ดเว้าพร้อมกัน คนนึง เด็กน้อยนี่เจ็ด สามเจ็ดไปเลย เด็กน้อยบอก
สามตัวเลยเหรอครับปู่
จับเป็นทักษะมันวางเจ็ดสามเจ็ด แต่มันนั่งเด็กน้อยนั่งเป็นแถวแต่มันหล่น
พูดคนละตัวเลย
เอากระดาษมาให้เขียนมันก็เขียนได้อีหลีแต่มันเว้าพร้อมกันมาเบิ่งเอ้า เจ็ดสาม โดยที่บ่ได้ ว่าจะถามเขาเขาบอกนะ พ่อแม่เขานั่ง ผู้ผู้เป็นอ่อนนี่ก็มา
ครับ
อังนางอยู่ข้างหลังหมู่ หัวยุ่มยุ่มอยู่ พิมพ์ทุกนี้บ่จักหน้าจักโจจักคน
อืม
เด็กน้อยนั่งแบก เจ็ดสามเจ็ดเว้าต่อต่อกันก็ยังหนึ่งสองสาม
อ๋ออันนี้อันนี้คนละอันกันกับผีแม่ลูกอ่อนใช่ไหมครับปู่
คนละอันคนละอันแต่ว่าผู้นั้นก็มาเหมือนกัน
อ๋อแต่ผีแม่ลูกอ่อนก็มาเหมือนกัน
มาซุมนี้ก็จักมันลูกผู้ใด
ครับ อืม
แล้วเขา
เป็นผีกุมารเจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ดเลย โอ้
มันบอกเด็กนั่นผู้หนึ่งว่าเจ็ดผู้หนึ่งว่าสามผู้หนึ่งว่าเจ็ด นั่งเป็นแถวกันแต่พ่อแม่เขาก็นั่งข้างหลัง
ครับ
เป็นตาหักผู้เด็กน้อย
หลายบ่ค่ะปู่
หลายหลาย
อ้ามาตั้งแต่
เอา
แม้ว่าสิเปลี่ยนผีใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยน
เปลี่ยนผี
โครงสร้างอย่างใหม่เบิด
คัดเอาที่แม่นๆเลยเหรอครับปู่
เกิดคัดเอาก็เลยสิจัดนี่
อืม
มื้อเช้านี่ก็ไปเอาข้าวได้มื้อเช้านะ
ครับ
เอาข้าวแล้วก็ไปเอามัดเข่า
เอาแล้ว แล้วผีอันไหนครับที่บอกเลขห้าหกตัวครับปู่
ผีละอ่อน
อ๋อผีแม่ลูกอ่อนที่บอกหกตัวนั่นแหละครับ
เด็กน้อย ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสองนะศูนย์
อืมเบิกทรัพย์จดยัง
ไอ้เมโลออนนี่แหละ
รางวัลที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งเลยบอกปู่
เออ
จัก มันก็บอกมันก็แต่ว่า แปลกนั้นแปลกยังไม่ได้ถามเขาเด้เขาบอกก่อนบอกก่อน
อืมเขาบอกก่อนเลย
ก็ยังเขาหู้ล่วงหน้าอย่างนี้
โอ้มาบอกรางวัลที่หนึ่งเลย
ตัวใดก็ค่ะปู่
อามันบอกมันอันมันบอกแต่เก่าที่ผ่านมาแล้วนะ
ครับ
จ้า
ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสอง
โอ้
ศูนย์ศูนย์
อ่า
เก้าเก้า บอกปู่
อ่านี่มันมันบอก
หนึ่งหนึ่งสองบอก
เออ
หนึ่งสอง
ผู้รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับปู่เก้าหนึ่งสองเนี่ย
หนึ่งสองมันก็ละมันบอกมันบอก อากาศทยอยมาบอก แต่ว่า นี่ตีเด็กหน่อยผู้ใหญ่ยังมาบอกจะคนผู้ใหญ่นางหัวยุ่มอยู่ เฮ้ย เขาบอก เขาบอกเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
มาบอก ไอ้สอง หกเจ็ดบางบางที่ละ แล้วก็ยี่สิบสองมีเด็กน้อยบอก ไม่ได้บอกกับผู้ใหญ่จักคน
ยี่สิบสองโอ้ก็มีครบ
นั่นแหละ
แล้วปู่มักตัวไหนครับผม
โอ้ขึ้นมากที่สุด มากแต่สังเกตเบื้องเด็กน้อยเขา
ครับ
เขาซึมกัน ผีมันมักเด็กน้อยมักมึงมักตัวใด
ครับ
เออ
กูมักสิบเจ็ดตัวนี้นะ
สิบเจ็ด
อืม
เด็กน้อยผู้ใหญ่กว่าหมู่นะกูมักสิบเจ็ด
ครับ ผีบอกว่ามักสิบเจ็ด
เออ กูมักสิบเจ็ดกับยี่สิบสอง
สิบเจ็ดกับยี่สิบสอง
มันผู้เขานั่งเป็น ผู้ผู้สูงกันยังเราดับมันดับลง
ครับ อืม
อืม
ครับ ก็
โอ้
นี่นะนี่มันบอก
ผี ครับ ผีคนโตๆบอกมักสิบเจ็ดเลยเหรอครับปู่
ฟัง มันมักสิบเจ็ดกับยี่สิบสองมันว่านะ
โอ
มันมั้กเด็กน้อยทำ มันมักตัวเด็กเลยมักสิบเจ็ดกับยี่สิบสองนะ
ครับ
เขาเขาเขาถามมันเขาบอกเองโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ถามก่อนเลยแปลกๆได้ ผีที่สิมานะ
ครับ มาใหม่นี่แหละ
ผี
แต่มาใหม่แต่
ครับปู่
เด็กน้อยเว้ากัน
ว่ามีแต่แม่ลูกอ่อน
มีแต่แม่ลูกอ่อน
หากพระเจ้าสมนี่เป็นลูกแหวงพ่อกับแม่ก็นั่งอยู่หูจักแต่ผู้ผู้ก่อนๆน่ะ
ครับ
เพราะมันน้อยคนหมู่
เพิ่นมักตัวใดก็ค่ะ
สิบเจ็ดกับยี่สิบสองมัน
สิบเจ็ดกับ
สิบเจ็ด
มันทันถามกันเนี่ยนะ
ยี่สิบสอง
สิบเจ็ดกับยี่สิบสอง
อืมผี
พวกมีมีแม่หลายหางเนาะปู่มีสองหางเองเนาะ
ผีแม่ลูกอ่อนผีเด็กน้อยมาเข้าฝัน
อ่ามันนั่น เดี๋ยวสิเปลี่ยนใหม่วันที่ยี่สิบ เจ็ดนี่ก็สิเตรียม วันที่ยี่สิบแปดก็สิบวงสรวง
ครับ
แล้วก็สิเปลี่ยนผีเปลี่ยนโค้งเปลี่ยนเทวดาไหมเปลี่ยนตัวเพิ่ง
โอ้ เปลี่ยน เปลี่ยนโครงสร้างใหม่เลย
เปลี่ยนใหม่เบิดใส่มาได้เจ็ดปีแล้ว เกรงใจผีมันนะ
โอ้
แล้วสิเอา ใหม่
ครับ
ก็เลย บอกผี พับไข่ปอกไข่ เขาตามผีผีเอาแบบใดมองใดเขาซี่ไปมองใดมองใดเอา ว่าไม่ได้บอกเขาเด็กน้อยเขาจมในความฝันเขาจมนะมัน จังยังจัง
อืม
แปลกแปลกแปลกที่สุด
ก็คือว่าเราเราไม่ได้ถามเลยเขาบอกขึ้นมาก่อนเลยใช่ไหมครับ
บอกว่าได้ถาม เขาบอกเลย มีแต่เฮียกมีแต่เกียกมีแต่เอื้อนแล้วก็
อืม
เขามาเองบอกเองแต่มีแต่เด็กน้อยบอกพ่อแม่ก็มาอยู่แต่ว่า
ครับ
บ่ปาก
ส่วนมากจะเป็นเด็กใช่ไหมปู่
เด็กเด็กหัวจุกเด็ก โบราณ
อืม
นุ่งผ้ากับเบียนเท่านั้นเขาเฮ็ดงามงามเขาเฮ็ด
เด็ก เด็กหัวจุก
จุกเมื่อถอดผม
ครับ
งามเขาแต่งตัวงามๆแต่งโบราณนี่นี่
คือคือเขาจะมาช่วยสร้างวัดเหรอครับปู่
แกยังไม่ได้ถามเขาเขาบอกกันก่อน
อืม
ก่อนสิยังไม่ถามเขานะเขาทายบวงสรวงแล้วก่อน บวงสรวงวันที่ยี่สิบแปดบวงสรวงแล้วแล้วก็จังก็จะถามรายละเอียด
ครับ
เป็นไผมาจากไสมาหม่องใดติดต่อไปยังไดได้
แต่
ใส่คำบอกใดจังก็จะฮอดหมู่เจ้า ก็สิ ฮู้รายละเอียด
แต่ว่าปู่ไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมครับ
บ่บ่บ่เคยเห็น เคยเห็นแต่ซุมที่ผ่านมา ซุมใหม่นี่
ครับ
ยังบ่เคยเห็น บ่เคยสัมผัสบ่เคยเห็นว่า
แต่ว่า แต่ว่าผีแม่ลูกอ่อนเนี่ยงวดที่แล้วก็ให้สามสองก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับปู่
มันก็เขามันให้ลึกๆมันให้สองงวดเลยศูนย์กับศูนย์กับ กับอันนี่ละ มันให้ถือดู
อ๋อแสดงว่า ผีแม่ลูกอ่อนนี่ให้ถูกมาสองงวดแล้วเหรอครับปู่
มันบ่ได้สังเกตบ่ได้อันนี้ก็มันบ่เรื่องเลยบ่สนใจบันได
ครับ
บางครั้งงวดที่สองก็สนใจมัน
เออ
มากับผัวกับลูกสามคน สิแปลกๆคนหมู่ผู้นี้น่ะ
ครับ
แปลกๆโกมือหมู่ ผีงามเด้ บ่เป็นตาย้านให้งามแบบคนโบราณแบบ คล้ายๆคนพม่าน่ะ ผมยาวๆเด้
โอ
ข้าวๆจ้อย
ละว้าอะอะไรนะปู่อะไรละอะไรนะ
เขาว่า ลาวว่านะเขาว่า
ละว่าโอ้
มาจากลาวว่า ลาวว่านี่มันก็ลาวลาวลาวก่อนๆหมดน่ะ
ครับ
บ่แม่นลาว
ละว่ามาจากที่ไหนเนาะ
ลาวก่อนๆยุคลาวก่อนๆพุ่นน่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นผีนี่สมัยก่อนใช่ไหมครับปู่
สมัยก่อน
มาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลย
มาพอทั้งแม่ทั้งลูก ตามคำเรียกคำเรียก คำเอื้อนคำเตือนคำเสริญ
ครับ
เอ่อกินอายธูป กินดอกไม้ มันก็ ส่งกินส่ง คำบอกกระจายไปมันก็ สิดังฮอดเขาแล้วติ
อื
ผู้หนึ่งเป็นวิญญาณผู้หนึ่งเป็น
ม
อยู่ละอยู่คนละมิติที่จริงมันก็บ่ไกลกันหรอกเพียงแต่เฮาเหลียวบ่เห็นเขาซื่อๆเขาเห็นเฮา
แต่เขาเห็นเรา
เป็นแง่แค่แค่ปิ๊บเดียว
ครับ
เหลี่ยมแสงตา คือผีบังบดคนทันคนทับ
ครับ
พวกนี้ก็สิมันคนทันคนทับมันล่ะ
ที่มาหาปู่นี่นะครับ
อ่าส่วนมากสิเป็นคนทันคนทับ
คนโบราณเนาะปู่เนาะ
คนบังบด
ผีบังบด
บังบด เมืองลับแล สิมันพวกนี้พวกนี้มิติอยู่ใกล้เฮานี่
มาในนิมิตฝันเลยใช่ไหมครับปู่
ฝันก็เห็น บ่ฝันก็ปรากฏเห็นอยู่
แต่เห็นแวบๆอย่างนี้เหรอครับ
เห็นแวบๆเห็นแปลกๆให้แปลกๆอยู่ คือยังย้ายมานั่นเว้าล่ะ
ครับ
แล้วก็เว้าตามภาษาผู้เฒ่า เราก็เห็นแต่เรา อันอันนี้มันของ
ที่เพิ่นมาให้ถวายแม่ตะเคียนบ่ค่ะ
แม่ตะเคียนนั่นล่ะอันนี้มันของของจริงไม่กับไม่อีหลี
ครับ
ตะเคียนอีหลี
อืมปู่ปู่สิไปเอามื้อใดค่ะแม่ตะเคียน
อ๋อแต่ว่าน้ำลดลงลดลงได้
อื
บ่ได้กำหนดมือ
ม
อ๋อปูปูจะไปเอาต้นตะเคียนขึ้นมาไว้ที่วัดเรา
ตะเคียนเที่ยวที่ว่าขอบุญอยู่วัดพวกคำมันสิถึงบ่
ครับ
แล้วสิไปเอามาก่อนสิไปเอา
อยู่อยู่ในดินบ่ปู่
อยู่ในน้ำอยู่อยู่ในดินก็มีอยู่ในน้ำก็มี
แม่ตะเคียนอยู่ในน้ำ อืม
อยู่หันมันสามต้น
อ๋อ
สามต้นบ่ค่ะ
แต่ว่าเขาตัดออกเบิดแล้วยังอยู่ต้นหนึ่งต้นที่มันเข็ดมันขวงนอกจากนั้นต่อมันต่อมัน
อ๋อนี่ที่เราจะไปเอานี่คือตอใช่ไหม
ปู่สิไปเอา ไม้ตะเคียนเนาะค่ะมา
ต่อก็แม่นอันเป็นบักฮอนก็แม่น
ครับปู่ อ๋อมันจมอยู่ในน้ำเหรอครับ
มันอยู่ในน้ำอยู่ตลอดแต่ว่าคนผู้ใดกล้าแตะต้องคนกายไปกับคนหัวลุก
อ๋อ
แต่ว่าบ่มีผู้ใดกล้า
ครับก็เลยจะเชิญมาอยู่ที่วัดเราใช่ไหมครับ
เป็นไปได้นี่เซิร์นมาอยู่ขอให้มาอยู่ญาติเขาไปทำร้ายต่อไปนะสิบ่มีน้องบ่อยู่ดอก
ครับ
อ๋อแต่ว่าน้ำบกลดลงไปได้ยายนี่เพิ่นก็ฮ้องบอกเบิ่งเดือนเจ็ดนี่แต่กี้เพิ่นก็บ่บอกว่าได้แรงเพิ่น
ครับ
เพิ่นไปบอกหลายวัดแล้วเขาเจ้าบ่สู้เขาเจ้าย้าน
อ๋อ
ก็อยู่ในบ้านเขาเจ้าว่าไปหาอาจารย์เจียนไปเขาค่อยเข้าใจโอ้ยแต่กี้ตัวเจ้าก็มาบอกเขาแต่เรื่องแรก
อืม
นั่นก็ได้
อืม
ว่ามันมันเบิดแล้ว
ผีแต่ว่า
มันยังยังอยู่
คือช่วงนี้ปู่บ่ทันได้ไปเอาแม่ตะเคียนมีแต่ผีเด็กน้อยเนาะปู่เนาะ
ได้ผีเด็กน้อย
ผีแม่ลูกอ่อน
ไม่เราอ่อนเราอ่อนก็บ่อ่อน
ผี อืม ผีเด็กน้อยมันมักตัวใดก็ปู่
เอาเพิ่นมันบอกกันบอกไปแล้วมันเบิ่งมึงมักตัวใดอะไรกูมักสิบเจ็ดกับยี่สิบสองนะว่านะ
ผีน่ะ
มันบอกเด็กผู้ผู้ใหญ่คนมูลบอก
อืม
ครับ
เขาบอกเขาเป็นนายอายอยู่เด้เขาซึมกันอยู่เขาซึมซะ
อายกัน
เป็นแต่ห้างแต่ห้างเด็กน้อยมันเป็นแต่ญาติแน่สม
อืม
ก็สิคือคนเนาะปู่เนาะ
เอ้ยคือคนแล้วมันก็ผีคนก็เลยเป็นผีน่ะมันก็อันเดียวกันนั่นล่ะนั่นล่ะแต่ว่าเสียมาใส่เขาเป็นประโยชน์
ครับ
ปีหน้าเสียมาใส่เบิดเรื่องประกอบกับอันซุมนี้มันเบิดเกษียณแล้ว
อ๋อผีมีหมดเกษียณด้วยเหรอครับปู่
ไว้มันก็เบิดอยู่แล้วเนาะ
เขาจะไปเกิดเหรอครับปู่
อาจสิไปเกิดอาจสิไปผุดอาจสิไปใส่กรรมบางสิ่งบางอย่างอีกยมโลกยมโลกอาจจะไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเกิดเป็นเทวดาอีกเกิดเป็นพรหมแล้วแต่กรรมของเขา
ครับ
เลยสิเปลี่ยนใหม่ระบบใหม่
อ
มันืมีแนวมันมีแนวสิเฮ็ดอยู่ลึกๆก็สิกล้า
ม
บุกฮะนี่เขาเจ้าก็บอกบอกไปเอาอยู่หน้าวิทยาพันธ์
ครับ
ตรงข้ามเพราะมันซ้ำปกตูแล้วอันนั้น
อืม
ต่อหนึ่งย้อน
ต่ออะไรครับปู่
ไอ้เป็นต่อมันไม่ไม่แดงมันไม่รู้ต่อใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็ก็มันก็สองสามเมตรนะ
อืม
เลยให้ลูกน้องเลี้ยวเขาแล้วก็ที่ไปเอาเอารถเข็นไปตรงข้ามกับวิทยาพันธ์อันไปจากบ้านเฮาเนี่ยอยู่ข้างซ้ายมาแต่เมืองอุดรอยู่ข้างขวาซ้อมนั่นล่ะโอ้
ครับ เจ็ดสามเจ็ด
เออมันบอกมันบอก
หนึ่งเจ็ดแล้วก็สองสองใช่ไหมครับปู่ที่เขาบอกมานะครับ
มันมัก
ครับผม
อีคิวตัวนี้
อืมเป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผีแม่ลูกอ่อนนะครับ ผมมาบอกปู่เนาะครับ เป็นนิมิตฝันนะครับ เป็นนิมิตฝันเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็แม่ลูกอ่อนนี่บอกถูกมาแล้วในสองงวดใช่ไหมครับปู่
สอง
สองงวดแล้วนะครับผมเอายังไงก็เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเอายังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ